ส้มตำที่ว่าแซ่บๆอีกหนึ่งร้านนะครับ ช่างเปิ้ลแนะนำร้านนี้เลยครับตำเลยณกำแพงนะครับหนึ่งเดียวในกำแพงเพชรนะครับตอนนี้นะครับคือส้มตำร้านนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขาคือแซ่บถ้าสั่งเผ็ดๆผมบอกเลยว่าปะเก็นแตกแน่นอน ผมก็จะสั่งเป็นเมนูไก่ย่างนะครับ แล้วก็ต้มแซ่บหมูนะครับ แล้วก็ตำปูปนไทยนะครับ แล้วก็ตำป่านะครับนะไก่ย่างวันนี้เราจะสั่งเป็นไก่ย่างครึ่งตัวนะครับ มาลองชิมตำป่ากันก่อน อันนี้ช่างเปิ้ลสั่งแค่เผ็ดนะครับ เพราะว่าเคยสั่งเผ็ดๆแล้วไม่ไหวครับปะเก็นแตกเนี่ยครับไก่ย่างอันนี้คือผมบอกเลยครับเป็น signature ของทางร้านนะครับครึ่งตัวก็ขายนะครับไก่ของเขาจะหมักได้ดีนะครับ เข้าถึงเนื้อขาวๆเลยนะ ปกติเรากินไก่นะ เราจะอร่อยแค่หนัง แต่นี่อร่อยเข้าเนื้อนะครับและน้ำจิ้มเขาจะเคี่ยวน่าจะเคี่ยวมะขามนะเพราะรสชาติจะอมเปรี้ยวแบบอร่อยมากและแบบเอาแบบว่าไก่ทั่วไปอ่ะเราจะกินแค่หนังเนื้อไม่กินแล้วแต่เนี่ยกินได้ทั้งเนื้อและหนังบอกเลยว่าอร่อย ต้มแซบนะครับบอกเลยว่าแซบมากนะครับจะหอมกะเพรานะครับใส่เห็ดนะครับเป็นต้มแซบกระดูกอ่อนนะครับนี่คือเมนูแนะนำนะครับนะวันนี้ผมก็กินเป็นเส้นสดด้วยนะนี่ครับส้มตำเมืองเลยนะกำแพงนะครับทางไปลำมะโกกกำแพงเพชรนะครับช่างเปิ้ลแนะนำครับร้านนี้ตำเลยนะกำแพงครับเด็ดทุกเมนูครับผมต่อไปจะเป็นร้านอะไรกดติดตามช่องช่างเปิ้ลไว้เลยครับ